ครับผมสวัสดีอาจารย์คุณพ่อทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มีคิวส่งนกครับผมที่ลงไปนะครับ เจ้าหลิ่วแกมนะครับ ตัวนี้ครับมีคิวส่งนะครับ ส่งรอบค่ำ ตัวนี้สิไปทางโขงเจียมอุบลนะครับ จับนกกันเลยครับ ขอกล้องเลยเตรียมกล้องไว้แล้ว ประตูแคบเลยครับ ไปเฮาบ้าน ย้ายบ้าน ออกมาแล้วครับ ศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดครับผม ไปลุกไป เรียบร้อยครับ เข้ากล้องแล้ว เรียบร้อยครับผม ไปครับ เข้าไปส่งนกกันครับ ไปทางโขงเจียมอุบลราชธานี